Anna
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาเที่ยวที่
มาชมทัศนียภาพของเขื่อนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะคะในประเทศไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดใน
เขื่อนอะไรครับ
Southeast Asia นะคะ
ครับ
ใหญ่เป็นอันดับที่ 8ของโลกนะคะ
ของโลก
ที่นี่คือเขื่อน
เขื่อน
ภูมิพลนะคะอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ
ภูมิพลนะครับ ครับ
นี่ค่ะ ความอลังการของเขื่อนนะคะ
ครับ เขื่อนนี้ยิ่งใหญ่มากครับ สูง100 กว่าเมตรนะฮะ
สวยงามด้วยสงบด้วย แล้วก็ยังคงมีสภาพของความเป็นธรรมชาติที่สัมผัสได้เลยค่ะ
มี ทะเลสาบที่สวยแล้วก็มีเรือจริงๆแต่ก่อนนี้เป็นที่ที่ยังที่ฮิตสำหรับเรือสำราญ ล่องข้ามคืนพักผ่อนไปจนถึง อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะ ครับ
ค่ะเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จังหวัดตาก
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 2507 นะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Anna พาเที่ยวนะครับ
Anna พาเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ครับ